สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวมินิซีรีส์จีนเรื่องทะลุมิติตะลุยวังหลวงมีทั้งหมด แปดสิบเก้า ตอนตอนละ หนึ่งถึงสอง นาทีนำแสดงโดยพระเอกหนุ่มเหอคงรุ่ยที่มารับบทเซี่ยโหวตั้นประกบคู่กับนางเอกสาวหลิวเนี่ยนที่มารับบทอวีหวานอิน บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่ทะลุมิติไปเป็นตัวร้ายในนิยายที่กำลังอ่าน เป็นเรื่องราวของนางเอกของเรื่องที่ทะลุมิติไปเป็นอวีหวานอินตัวร้ายในนิยายที่เธอกำลังอ่านอยู่ ตอนเธอมาในนิยายครั้งแรกและรู้ว่าเธอเป็นสนมอวีก็ตกใจมากเพราะตามเนื้อเรื่องในนิยายนั้นเธอต้องถูกส่งไปปรนนิบัติฮ่องเต้ แต่เพราะใจยังคิดถึงเซี่ยโหวปอพระเอกในนิยายเรื่องนี้จึงขัดขืนไม่ยอมฟังทำให้ฮ่องเต้กริ้วจึงถูกส่งไปตำหนักหนาว สุดท้ายก็จบลงด้วยความตาย เธอจึงพยายามหาวิธีเอาตัวรอดไม่ให้ตนต้องตายตามเนื้อเรื่อง ตอนที่ไปเจอฮ่องเต้ก็รู้เลยว่าเขาก็ทะลุมิติมาเหมือนกันจึงร่วมมือกันเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรม ความจริงแล้วนางเอกกับพระเอกนั้นทะลุมิติมาเป็นตัวร้ายที่จุดจบไม่สวย เซี่ยหยงเอ๋อนางเอกกับเซี่ยโหวปอพระเอกในนิยายก็ถือว่าตนเป็นตัวเอกจึงร่วมมือกัน พระเอกกับนางเอกจึงต้องคอยระวังแผนการของพระนางในนิยายไปด้วย เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ดูสนุกเฮฮามากสามารถรับชมได้ทาง iQIYI ค่ะ